ขยี้อนิเมะขอเสนอศึกจักรพรรดิสวรรค์หรือหนึ่งในใต้ราบตอนที่สามร้อยแปดสิบหกทะเลสาบเป็นประกายดวงตามู่เฉินและคนอื่นก็ลุกโชติช่วงเมื่อมองไปยังทะเลสาบนั้นเพื่อหาสมบัติ เตรียมลงมือกันเถิดหานซานพูดขึ้น ตลอดการเดินทางในที่สุดพวกเขาก็บรรลุเป้าหมายตอนนี้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวแล้ว เมื่อคนอื่นได้ยินก็พยักหน้าเห็นชัดว่าพวกเขากำลังเนี่ยร้อนรุ่มไปหมด พยายามอย่าให้โดนน้ำทะเลสาบให้โชคชะตานำพาสมบัติที่เราจะได้ครอบครองขึ้นมา หานซันยิ้มจากนั้นก็พุ่งออกไปเป็นคนแรกเมื่อเขาสะบัดแขนเสื้อ คือหลิงไร้ขอบเขตก็สร้างกลายเป็นกระแสน้ำ หลังจากคลื่นพวยพุ่งก็เผยเห็นกระดูกสีขาวขนาดมหึมา หานซันก็มองหาจุดลงภาพเงานั้นปรากฏขึ้นกระดูกสีขาวกำลังนั่งลงคือหลิงสร้างพายุล้อมรอบตัวปกป้องเอาไว้ไม่ว่าน้ำในทะเลสาบจะเกี้ยวกาดอย่างไรก็ไม่สามารถเข้าใกล้ได้ เมื่อจอมยุทธทั้งสามของเผ่าแรดอสูรเห็นภาพนี้ พวกเขาก็ทะยานออกไป แต่ละคนค้นหากระดูกสีขาวขึ้นมาจากน้ำในทะเลสาบนั้นเราก็เริ่มกันมั่งมู่เฉินเองก็พยักหน้ามั่วเฟิงมั่วหลิง ก็ไม่ลังเลต่อไปร่างขยับปรากฏเหนือทะเลสาบเมื่อก้มมองก็เห็นกระดูกขนาดมหึมา เกินจะบรรยายแม้ว่าเวลาผ่านไปนับหมื่นปีแต่ยังคงเปล่งความลึกลับที่ทำให้คนรู้สึกหวาดกลัว ตัวมู่เฉินพึมพำในใจร่างก็ปรากฏบนกระดูกสีขาวและนั่งลงทันใดนั้นความเยือกเย็นก็ปรากฏ ทำให้ร่างกายถึงกับสั่น ให้ข้าลองหน่อยว่าจะได้สมบัติชิ้นไหนกันบ้าง หลังจากพูดจบก็หลับตาคืนจิตก็เคลื่อนเข้ามายังกระดูกสีขาวโดยใช้สิ่งนี้เป็นสื่อกลาง เมื่อคลื่นจิตเข้าสู่ทะเลสาบตัวเขารู้สึกถึงแรงกดดันที่โอบล้อมจากทุกทิศทาง ภายใต้แรงกดดันประสาทสัมผัสของเขา ก็ช้าลงนอกจากนี้ ในระยะการรับรู้ ก็ลดลงเกือบเก้าส่วนไม่ง่ายอย่างที่ข้าคิดเลย เขารู้อยู่แล้วว่าคงไม่ราบรื่นนักที่จะได้สมบัติซึ่งพิสูจน์ได้ในขณะนี้โดยการยับยั้งของน้ำในทะเลสาบยากมากสำหรับพวกเขาจะได้สัมผัสกับสมบัติที่นี่แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ก็เป็นไปไม่ได้ที่คนอย่างมู่เฉินจะยอมแพ้ เขาสงบใจค้นหาสมบัติต่อไป นั่นเป็นเพราะถ้าเขาหมดความอดทนเขาต้องกลับไปมือเปล่าในทะเลสาบที่เยือกเย็นคืนจิตมู่เฉินก็เคลื่อนผ่านกระดูกในเวลานี้เองมู่เฉินรู้ว่ากระดูกมีขนาดใหญ่โตจากการประเมินของเขาอสูรโบราณโภคะก็มีขนาดมหึมาแล้วยิ่งกว่านั้นกระทั่งมันตายไปนับหมื่นปีกระดูกยังแข็งแกร่งราวกับเหล็ก แม้พลังกายของตัวเขาจะทรงพลังแต่ยังด้อยกว่า ถ้าไม่ใช่ความจริงที่ไม่สามารถขนย้ายกระดูก เพียงแค่โครงกระดูกนี้ก็สามารถปรับแต่งเป็นอาวุธเทพได้จำนวนนับไม่ถ้วน คลื่นจิตก็จมลงไป ตัวเขาก็อุทานตามมาหลายครั้ง ตอนที่อสูรโบราณโภคะยังมีชีวิต คงไม่ด้อยกว่าราชันสงครามโลหิต แต่การดำรงอยู่แบบนี้ยังตายตกไปเมื่อดินแดนเส้นโซ่ถูกทำลาย ยากจะจินตนาการว่าเผ่าปีศาจตามมิติน่ากลัวถึงระดับไหน เวลาผ่านไป มู่เฉินก็ยังค้นหาต่อ ก่อนจะรู้ตัวคลื่นจิตของเขาก็แผ่กระจายไปทั่วโครงกระดูก เป็นเวลาเกือบครึ่งชั่วโมง แต่สิ่งที่เขารู้สึกช่วยไม่ได้ ก็คือในครึ่งชั่วโมงที่ผ่านมาคลื่นจิตของเขาเดินทางไปได้เพียงระยะหนึ่งพันจั้ง ช่างขี้ปะติ๋วอะไรแบบนี้ เมื่อเทียบกับโครงกระดูกทั้งหมด นอกจากนี้ตลอดทางก็ไม่รู้สึกถึงความผันผวนของสมบัติ หากไม่ใช่เพราะไว้ใจหานซันแล้วรู้ว่าโครงกระดูกเบื้องหน้าไม่ธรรมดา เขาอาจจะสงสัยว่าค้นพบเป้าหมายผิดไปหรือเปล่า ทว่าความสงสัยนั้นก็อยู่ได้ไม่นาน เมื่อคลื่นจิตสัมผัส ทันใดนั้นเขาพบความผันผวนแปลกประหลาด จากส่วนหนึ่งของโครงกระดูก เมื่อสัมผัสตัวเขารู้สึกยินดีมาก รีบส่งคลื่นจิตออกไป จากนั้นเขาสัมผัสได้ถึงมีดสั้นสีเทาที่ลอยอยู่เบื้องหน้า อาวุธนี้ถูกสลักด้วยลวดลายโบราณบนพื้นผิว มีแสงสีม่วงแล่นอยู่ที่ปลายมีดนั้น กระจายความคมกริบ มีดสั้นนี้เป็นอาวุธภพสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยม ตัวเขาก็ดีใจ อาวุธภพสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยม เจอได้ง่ายเชียวหรือ นี่เป็นสิ่งที่แม้แต่จอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นเจ็ดก็นับเป็นศาสตราวุธที่น่าเกรงขาม คลื่นจิตของตัวเขาหยุดอยู่ชั่วครู่ก่อนจะลอยมาเบื้องหน้า เขาลังเลเล็กน้อย ก่อนจะพิจารณาว่าจะเอาออกไปหรือไม่ หากอาวุธภพสวรรค์ชิ้นนี้ถูกนำขึ้นไปในงานประมูล อาจขายได้ในราคาของเหลวจื้อจุนหลายแสนหยด เขาลังเลก่อนจะดึงคลื่นจิตออกไป แล้วขยับลึกลงไป เลิกสนใจอาวุธชิ้นนี้ แม้ว่าราคาของอาวุธภพสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมจะไม่ต่ำ แต่ก็ไม่ใช่เป้าหมาย อาวุธระดับดังกล่าวไม่เพียงพอจะสั่นคลอนหัวใจเขาได้ ในเมื่อยังไม่ใช่อาวุธที่สามารถสั่นคลอนได้ ก็ไม่จำเป็นต้องเสียเวลา เขาต้องการไปตามหาเป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ ถ้าเขาเจออะไรก็หมด สุดท้ายอาจกลับไปมือเปล่า ต่อให้ได้เก็บเกี่ยวก็ไม่ถึงระดับที่คาดคิด ในเมื่อเป็นแบบนี้ แล้วจะไปทำให้เสียเวลาทำไม เมื่อคิดถึงจุดนี้ คลื่นจิตของตัวเขาเริ่มหยั่งลึกลงไปในโครงกระดูก เมื่อคลื่นจิตดำดิ่ง เขาก็ต้องตกใจเมื่อเจอกับสมบัติตลอดทาง วัตถุนี้ไม่ด้อยกว่าอาวุธภพสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยม บางชิ้นเป็นหนึ่งในอันดับต้น ซึ่งทรงพลังมากจนแม้แต่ตัวเขายังตกใจ อาวุธภพสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยม ผ่านคลื่นจิตของเขาชิ้นแล้วชิ้นเล่า ในสถานการณ์ที่สามารถคว้าอาวุธภพสวรรค์ทรงคุณค่าได้ไม่อั้น ความระโมบก็เกิดขึ้น กระทั่งคนอย่างตัวเขาก็ไม่ใช่ข้อยกเว้น แต่เมื่อความโลภในใจเพิ่มพูนเขาก็รู้สึกตื่นตัวขึ้นมา เนื่องจากเขารับรู้ถึงบางอย่างที่ผิดปกติ ตัวเขาอธิบายไม่ได้ว่าความรู้สึกนี้มาจากไหนแต่สัญชาตญาณบอกว่า ถ้าเขาคว้าอาวุธเหล่านั้นเขาต้องเสียใจแน่ ความคิดเริ่มไหลเวียนสุดท้ายตัวเขายึดมั่นหากเขาไม่สามารถได้อาวุธเสมือนมหาสวรรค์เขายอมกลับไปมือเปล่าดีกว่าทันทีที่ตัวเขายึดมั่นเขาก็ต้องตกใจเนื่องจากรับรู้ว่าอาวุธภพสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมเหล่านั้นหายไปจนหมดราวกับว่าไม่เคยมีตัวตน แปลกประหลาดจริงๆสมบัติของอสูรโบราณโภคะไม่ง่ายจะได้รับอย่างที่คิดเหตุการณ์แปลกประหลาดเหล่านี้ต้องเป็นแผนของเจ้าอสูรตัวนี้หากเขาคว้าอาวุธเหล่านั้นไว้ได้ต่อให้ตัวเขาไม่แน่ใจว่าจะเกิดอะไรขึ้นแต่เขามั่นใจว่าจะไม่ได้รับอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ที่ต้องการอย่างแน่นอน ด้วยความตื่นตัว จิตของเขาก็ดำดิ่งลงไปในกระดูกแต่ขณะคลื่นจิตเพิ่งเคลื่อนไหวโครงกระดูกเบื้องหน้าก็หายไป น้ำทะเลสาบโดยรอบกลายเป็นความมืดมิด ราวกับว่าตัวเขาถูกดึงเข้าไปในมิติอื่น คลื่นจิตนั้นอยู่ในความมืดแต่เขาไม่ได้ตื่นตระหนกนั่นเป็นเพราะไม่รู้สึกถึงอันตราย จึงลอยอยู่เงียบๆเขาเริ่มเข้าใจแล้วว่าตอนที่อสูรโบราณโภคะทิ้งร่างเอาไว้จะต้องทิ้งวิธีบางอย่างเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่สมบัติถูกยึดครองโดยคนโลภมาก ดังนั้นสิ่งที่เขาเห็นมาก่อนหน้าอาจเป็นการทดสอบ ทันใดนั้นแสงสว่างก็กระจายกระแสน้ำใหญ่โตก็ส่งเสียงยามนี้อาวุธเทพล้ำค่ามากมายกำลังเริงระบำ ความผันผวนของคลื่นดิ่งทรงพลังถูกปลดปล่อยออกมา ตัวเขาขานรับความรู้สึกนั่นเป็นเพราะเขาค้นพบว่าในกระแสน้ำมีอาวุธภพสวรรค์นับพันนับหมื่นชิ้น สมกับเป็นอสูรโภคะมู่เฉินอุทานคุณภาพของอาวุธภพสวรรค์เหล่านี้ค่อนข้างดี หากนำทั้งหมดไปประมูลในมหาพันภพราคารวมคงยากจะจินตนาการปริมาณของเหลวจื้อจุนอาจเพียงพอสนับสนุนจอมยุทธขุมพลังจื้อจุนขั้นหนึ่งทะยานไปถึงขั้นเก้าตัวเขาก็มองสายทานอาวุธจากนั้นดวงตาก็เปลี่ยนเขาจ้องไปยังกึ่งกลางของสายทานก็เห็นลูกแสงสามลูกทุกลูกทรงพลังถึงขั้นที่ตัวเขารู้สึกถึงแรงกดดัน โดยรอบมีอาวุธภพสวรรค์นับหมื่นชิ้นอยู่บริเวณลูกแก้วสามลูกราวกับพวกมันเป็นข้ารับใช้ที่ปกป้องเจ้านาย มู่เฉินก็อึ้ง จากนั้นหัวใจเขาก็ รู้สึกเต้นแรงขึ้นเขามองไปยังลูกแสงทั้งสามความผันผวนทรงพลังเกินขอบเขตของอาวุธภพสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมไปแล้ว เทียบกับอาวุธที่เขาพบก่อนหน้านี้ประหนึ่งหิ่งห้อยกับดวงจันทร์ อาวุธเหล่านั้นจะต้องเป็นอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ของแท้ ก้าวข้ามขอบเขตภพสวรรค์เข้าสู่มหาสวรรค์ เผชิญหน้ากับอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ทั้งสาม แม้แต่มู่เฉินที่มีจิตใจตั้งมั่นยังอดไม่ได้จะหัวใจเต้นแรง เขามองไปที่ลูกแสงทั้งสามเมื่อแสงจางลงในที่สุดก็เห็นวัตถุภายใน ขวาน ไม้บรรทัดและกระจกใจกลางสายธารที่สร้างจากอาวุธโบราณนับหมื่นชิ้น ลูกแสงสามลูกลอยอยู่แสงที่กระจายออกนั้นไม่ได้ทรงพลังแต่รอบข้างกลับมัวหมองเมื่อเทียบกันภายในลูกแสงทั้งสามมีของได้แก่ขวานไม้บรรทัดและกระจก ขวานเป็นสีทองแดงปกคลุมด้วยรอยกระดำกระด่างราวกับว่าครั้งหนึ่งเคยแยกท้องฟ้าออกด้วยพลังไม้บรรทัดเป็นสีดำสนิทดูเหมือนว่าสามารถกลืนกินแสงจากฟ้าดินได้ กระจกเป็นกระจกโบราณมีพื้นผิวขรุขระดูค่อนข้างธรรมดาซ้ำยังเปล่งรัศมีเก่าแก่ของยุคแรกเริ่มและสัมผัสได้ถึงความลึกลับ วัตถุทั้งสามล้วนทรงพลังความผันผวนที่ปล่อยออกมาเกินขอบเขตของอาวุธภพสวรรค์ขั้นยอดเยี่ยมและก้าวเข้าสู่อาวุธเสมือนมหาสวรรค์นี่คือสมบัติที่มู่เฉินเฝ้าฝันอยากได้ หากเขาสามารถได้รับหนึ่งในนั้นพลังในการต่อสู้ของเขาจะมากขึ้นต่อให้เป็นจิงชิงเทียน ก็สามารถฆ่าได้ ตัวเขามองอาวุธทั้งสามนั้นด้วยความอยากได้ความโลภเพิ่มขึ้นเมื่อเผชิญกับอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ที่เขาสามารถไขว่คว้ามาได้ในมือแม้แต่จอมยุคขุมพลังตี้จื้อจุนก็ไม่อาจทำให้จิตใจสงบลงได้สายตาของมู่เฉินร้อนแรงขึ้นจากนั้นก็ก้าวออกไป คือหลิงก็พวยพุ่งฉีกขาดมิติคว้าอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ทั้งสามไว้ ในเมื่อมาแล้วก็ไม่ปล่อยให้หนีไปได้แม้แต่ชิ้นเดียว เมื่อคือหลิงขนาดใหญ่พุ่งผ่านขอบฟ้าเข้าสู่สายธารอาวุธ จากนั้นก็ไปปรากฏตรงหน้าอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ทั้งสามเตรียมจะคว้าเอาไว้มือแหวกตรงเข้าไปแต่ขณะตัวมู่เฉินสัมผัสกับวัตถุทรงพลังทั้งสามชิ้น ดวงตาก็เปล่งประกายเขาได้สติกลับมาถึงกับพ่นเลือดออกจากปาก เลือดไหลอยู่ที่ปาก คลื่นหลิงก็ชะงักไปก่อนจะสัมผัสกับอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ทั้งสามชิ้น ตัวเขาเช็ดเลือดสีหน้าไม่น่าดูเมื่อคู่เขากำลังจะคว้าอาวุธทั้งสามชิ้นด้วยนิสัยหวาดระแวงและดื้อรั้น ที่ผ่านการฝึกฝนตลอดหลายปีแสดงให้เห็นผลทำให้เขาควบคุมความโลภได้ เมื่อความโลภหายไปตัวเขาได้สติและเริ่มรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ นั่นเพราะทุกอย่างราบรื่นเกินไปแม้เขากำลังจะคว้าอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ทั้งสามแต่ไม่มีสิ่งกีดขวาง แม้อสูรโบราณโภคะจะตายไปแล้ว ตัวเขาก็ไม่เชื่อว่าสัตว์เทพเช่นนี้ไม่ได้ทิ้งวิธีการป้องกันสมบัติเอาไว้ เล่าลือกันว่าอสูรโบราณโภคะขี้เหนียวมากสมบัติที่มีถ้าเขาคิดว่าสามารถรับสมบัติโดยไม่ต้องกังวลอะไร ก็คงต้องได้รับผลการกระทำ นอกจากนี้เมื่อเข้ามาในพื้นที่นี้ตัวเขารู้สึกว่าเป็นเรื่องง่ายมากที่ความโลภจะพุ่งและหล่อเลี้ยงหัวใจ นี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาตั้งใจ แต่ได้รับผลกระทบจากบางอย่างที่ถูกทิ้งเอาไว้ วิธีการเหล่านั้นอาจถูกทิ้งไว้โดยอสูรโบราณโภคะ ถ้าเขาทำตามที่ใจปรารถนาโดยการคว้าสมบัติ ความพยายามทั้งหมดอาจจะสูญเปล่า ตัวมู่เฉินก็เงียบ ครู่หนึ่งเขาก็สูดหายใจก่อนจะนั่งลงและค่อยๆหลับตา เขาไม่ได้พยายามจะคว้าสมบัติอีกครั้ง เขาตั้งใจจะสงบจิตใจ ละทิ้งการล่อลวงของความโลภ เมื่อตัวมู่เฉินหลับตาจิตใจค่อยๆสงบ ความโลภก็พุ่งผ่านอยู่ระหว่างคิ้วหายไป หัวใจก็เริ่มสงบนิ่ง เวลาไหลผ่านไปเงียบๆ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ ตัวเขาลืมตาขึ้น ม่านตาสะท้อนความสงบ ราวกับน้ำลึกที่ไม่มีความผันผวน ความโลภก่อนหน้าหายไป ตัวเขามองสายธารอาวุธภพสวรรค์อีกครั้ง ด้วยใจสงบ คราวนี้สิ่งที่เห็นก็ต่างออกไป สายธารผ้ามัวล่าหาย ราวกับว่าสิ่งที่เห็นเป็นภาพลวงตา ตัวเขาดูสายธารอาวุธล้ำค่าหายไป โดยไม่รู้สึกเสียใจเลย สุดท้ายสายธารก็อันตรธานหายไป เมื่อสายธารหายไปก็เหลือเพียง อาวุธเสมือนมหาสวรรค์ทั้งสามชิ้น ที่ยังคงอยู่ แต่มู่เฉินมองไปโดยไม่ได้ทำอะไร ไม่มีคลื่นในดวงตาเลย ความเงียบดำเนินไปเป็นเวลานาน ก่อนอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ทั้งสามจะเคลื่อนไหว แสงเบ่งบานจากพวกมัน จากนั้นอาวุธทั้งสามค่อยๆขยับเข้าใกล้กัน ก่อนจะรวมตัวกัน เมื่อตัวมู่เฉินเห็นภาพนี้ คลื่นก็เริ่มปรากฏ อาวุธเสมือนมหาสวรรค์ทั้งสามก็ไม่ใช่ภาพลวงตา พวกมันมีอยู่จริง แต่เพราะการเลือกของเขาทำให้กลยุทธ์ที่ถูกทิ้งไว้โดยอสูรโบราณโภคะเปลี่ยนไป ตัวเขาอยากรู้อย่างมาก เกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้ เมื่ออาวุธรวมตัวกัน แสงก็บิดเบี้ยวก่อนค่อยๆจางหาย วัตถุชิ้นหนึ่งปรากฏ นี่ไม่ใช่ขวาน ไม่ใช่ไม้บรรทัดหรือกระจก แต่เป็นลูกปัดสีดำขนาดเท่าฝ่ามือ แต่เมื่อมองเข้าไปก็เห็นว่าลูกปัดนี้คล้ายกับดวงตาสีดำ ดวงตาสีดำลอยอยู่ เปล่งประกายความลึกลับ เมื่อดวงตาสีดำปรากฏก็ลอยอย่างช้าๆ แล้วหยุดที่เบื้องหน้า เขาลังเลครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือออกไปรับ ความรู้สึกเย็นและเยือกกระจายจากฝ่ามือ ก่อนมู่เฉินจะสะบัดนิ้ว เลือดกันแทรกซึมเข้าไปอย่างรวดเร็ว อึดใจเขารู้สึกถึงการเชื่อมต่อกับอาวุธชิ้นนี้ อาวุธนี้ไม่มีผู้ครอบครองหลังจากอสูรโบราณโภคะเสียชีวิต ตราบใดที่เขารับได้ ก็จะผูกไว้กับตัวโดยผ่านร่องรอยเลือด เมื่อสร้างการเชื่อมโยง ตัวเขารู้สึกถึงข้อมูลโบราณที่ไหลเข้ามา ซึ่งอธิบายที่มาที่ไปของวัตถุนี้ ตัวมู่เฉินเองก็หลับตารับรู้ข้อมูล และเปิดขึ้นในไม่ช้า ความฉงนสนใจอัดแน่นในดวงตา เมื่อมองไปที่ดวงตาสีดำ อาวุธชิ้นนี้ถูกเรียกว่าเนตรดับชีวิต ซึ่งว่ากันว่าใช้ดวงตาของอสูรโภคะเป็นวัสดุพื้นฐาน และได้เพิ่มสมบัติธรรมชาติอีกมากมาย ในมุมมองหนึ่ง ถือได้ว่าเป็นสมบัติชีวิตของอสูรโบราณโภคะ ถ้าไม่ใช่เพราะอสูรโบราณโภคะตายก่อนเวลาอันควร มันคงจะปรับแต่งอาวุธนี้ให้เป็นอาวุธมหาสวรรค์ของแท้ได้ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น เนตรดับชีวิตยังถือว่าเป็นอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ที่แข็งแกร่งสุดที่อสูรโบราณโภคะได้สร้างขึ้น เป็นเช่นนี้เอง ตัวเขารับรู้ข้อมูลในหัวสมอง หากก่อนหน้าเขาพยายามคว้าอาวุธทั้งสามชิ้น ตอนนี้เขาจะไม่ได้อะไร ทุกคนที่มาที่นี่มีโอกาสในการเลือก หากพวกเขาเลือกจะรับอาวุธภพสวรรค์ชั้นยอดเยี่ยมตั้งแต่เริ่มต้น เส้นทางการค้นหาสมบัติพวกเขาจะจบลง ตัวเขาเองก็ดีใจมาก โชคดีที่เขาเลือกไม่รับอาวุธภพสวรรค์ และถูกเตะโด่งออกไป ไม่งั้นเขาคงเสียใจ ถ้าเมื่อคู่ข้าเลือกหนึ่งในสาม แม้ว่าข้าจะได้รับสิ่งนั้น แต่ก็ไม่สามารถได้รับเนตรดับชีวิตได้ มู่เฉินถอนหายใจหากใครต้องการได้รับเนตรดับชีวิต พวกเขาต้องละทิ้งความโลภจนหมด ถ้าเขาไม่สะกิดใจ เลือกที่จะทำให้จิตใจสงบ ตอนนี้เขาคงไม่ได้รับเนตรดับชีวิต อสูรโบราณโภคะเจ้าเล่ห์จริงๆ มู่เฉินถึงกับส่ายหัว หากไม่ใช่โชคดี ครั้งนี้เขาโดนมันหลอกแน่ แต่โชคดีที่เขาอดทนได้ จนถึงวินาทีสุดท้าย ยกเนตรดับชีวิตในมือ รอยยิ้มจึงปรากฏ แม้ว่าเนตรดับชีวิตจะเป็นอาวุธเสมือนมหาสวรรค์ แต่พลังอำนาจไปไกลเกินกว่าธรรมดา ถ้าเขามีโชคมากพอ อาจสามารถพัฒนาเป็นอาวุธมหาสวรรค์ของแท้ก็ได้ ว่ากันว่าเนตรดับชีวิตนี้สามารถมองผ่านภาพลวงตา และปราการป้องกันใดๆก็ได้ นอกจากนี้ยังสามารถปรับแต่งแสงเทพดับชีวิต ซึ่งเป็นพลังครอบงำและทำลายทุกสิ่งที่ขวางทาง ตัวเขาเริ่มปลดปล่อยคลื่นจิต เขาอ้าปาก เนตรดับชีวิตก็กลายเป็นจุดสีดำเคลื่อนเข้ามาสถิตในร่าง จากนั้นแสงสีดำก็รวมตัวกันที่หน้าผาก และเปิดขึ้น แสงสีดำกระจายจากดวงตาสีดำนั้น ทันใด ตัวเขาก็ค้นพบว่าภาพเบื้องหน้าแปรเปลี่ยน เขามองทะลุผ่านมิติเห็นทะเลสาบตัวเป้าขนาดยักษ์ แต่ครั้งนี้ปราการของทะเลสาบไม่มีอีกต่อไป สายตาเขามองทะลุเห็นทุกสิ่งในทะเลสาบ โครงกระดูกขนาดมหึมา สามารถมองได้ทั่ว นั่นคือโครงกระดูกของอสูรโบราณโภคะ บนกระดูกที่เผยออกมาในน้ำทะเล เขาเห็นจิวโหย หานซันและคนอื่น ก่อนจะเลื่อนสายตา เขาก็เห็นส่วนลึกที่สุดของทะเลสาบ มีปากปล่องภูเขาไฟขนาดยักษ์ฝังตัวอยู่ที่ความลึกของทะเลสาบ คล้ายกับหุบเหว เห็นชัดว่าถูกทิ้งไว้โดยผลจากการละสังขารของอสูรโบราณโภคะ เมื่อกวาดสายตาไป หัวใจเขาก็เต้นแรง เนตรดับชีวิตมองผ่านทุกสิ่งก่อนจะรวมตัวกันในสถานที่หนึ่งของโครงกระดูก เมื่อพิจารณาจากรูปร่างน่าจะเป็นส่วนหัว ยามนี้มองเห็นปากป่องสีดำขนาดยักษ์ ภาพปากป่องสีดำเผยออกมาทำให้จิตใจคนมองถึงกับเย็น ไม่มีแสงสว่าง ในนั้นมีเพียงสีแดงที่ห่อหุ้มกลิ่นอายช่างคล้ายคลึงกับอสูรโบราณโภคะ แก่นโลหิตอสูรโบราณโภคะงั้นหรือ มู่เฉินถึงกับตัวสั่น แสงกระจายออกมาจากเนตรดับชีวิตพยายามตรวจสอบ แต่ทันทีที่สายตาเขาสัมผัส สีแดงก็เปล่งประกาย วิสัยทัศน์การมองเห็นก็แตกกระจาย ในมิติตัวเขาเริ่มลืมตา ก่อนดวงตาบนหน้าผากจะหายไป ความหวาดผวาปรากฏ หลุมดำที่อยู่ก้นทะเลสาบคืออะไรกันแน่ โอเคเจอโอกาสหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ